มาถึงคลิปนี้เป็นวิธีการเล่นนะครับจังหวะรุมบ้าฟลาเมงโกหรือว่าตัวอย่างที่ผมแนะนำไปในในคลิปที่ผ่านมา กับเพลง Somewhere Over the Rainbow นะครับทีนี้วิธีเล่นวิธีฝึกก็คือเรานับงี้ก่อน เวลาเริ่มแรกเราเริ่มลงที่ตบแบบนี้ นะสะบัดข้อมือ ง่ายๆนะครับลงนี้หนึ่ง แล้วทีนี้วิธีการนับเอาโอเควิธีการนับก็คือหนึ่ง นี้นะแล้วก็ขึ้นมาด้วยด้วยสองนิ้วนี้ และ แล้วกลับไปด้วยสองนิ้วเดิมนี้ ก็นับเป็น และอีกที แล้วก็สะกิดขึ้นด้วยหัวแม่มือ ก็นับเป็นและก็คือหนึ่ง คือหนึ่ง และและและอ่าก็เป็นหนึ่ง และ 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 สอง และ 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 สาม และ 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 สี่ และ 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 หนึ่ง และ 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 สอง และ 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 สามและ และ และ สี่ และ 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 อ่า ไม่น่าจะงงนะครับ <laughs> ก็ทีนี้ ทีนี้ไอ้ตัวเนี้ย มันจะใช้แค่นี้ ทีนี้ถ้าเราชำนาญตรงนี้แล้วเนี่ย เราสามารถที่จะมาตบตรงอื่นได้อีกอย่างเช่นอย่างนี้หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งก็ใช้หลักการเดียวกันนะฮะนี้สำหรับเพลงที่เรา เวลาเราเล่นให้มันมันขึ้นเนี่ยนะถ้าเราพอเราเล่นแล้วมันขึ้นก็ อ่าประมาณนี้นะครับ ก็ลองฝึกดูนะครับอย่าลืมนะครับก็คือง่ายๆก็คือเราตบลงแบบนี้ก่อนหนึ่ง และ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 ตัวและและนี่แหละที่เราจะดีดเสียงให้มันดังออกมาที่เราจะดีดเสียงคอร์ดออกมานะครับ ซ้ำอีกทีก็คือ หนึ่ง และ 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 สองและ และ และ สามและและ และสี่และ และ และ หนึ่งและ และ และ สองและและและ สามและและและสี่และและและหนึ่งและและ และสองและและและสามและและและสี่และและและหนึ่งและและและสองและและ และสามและและและ ลองมาฝึกดูนะครับ ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็คอมเมนต์ด้านล่างเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ผมจะ ทำเป็นคลิปมาเป็นตัวอย่างเป็นคำตอบให้นะครับ โชคดีนะครับ ขอบคุณครับ